Sport of the Day กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น เดนิสคู่ปรับรถถัง ลุยทำภารกิจรั้ง ranking อันดับ 3 ของตัวเองกับอีเลียส มามูดี วันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนี้ในศึก ONE Fight Night 26 เพจ ONE Championship Thailand เผยแพร่คลิปวิดีโอลีลาการชกระหว่างเดนิส พูลิสกับรถถังที่พบกันในรูปแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ทั้งนี้เดนิสเกือบได้รีแมตช์รถถังในกติกามวยไทยแต่คาดกัน ตอนนี้ต้องทำภารกิจรั้ง ranking อันดับ 3 ของตัวเองกับอีเลียส มามูดี ranking อันดับ 5 วันเสาร์ที่ 7 ธันวาคมนี้ในศึก ONE Fight Night 26 สำหรับการเผชิญหน้ากันระหว่าง 2 นักสู้ต่างชาติเดนิส พูลิสกับอีเลียส มามูดีทางเว็บไซต์ onefc.com ได้เผยข้อมูลไว้อย่างน่าสนใจ เริ่มจากเดนิสกำปั้นรุ่นเก๋าจากบอสเนียแคนาดา ปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 3 ของ ranking ครองสถิติการชกมวยไทยอยู่ที่ชนะ 3 จาก 5 ไฟต์โดยผลงานล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งข้ามสายไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกใน ONE แพ้คะแนนให้กับรถถังจิตเมืองนนท์ดาวบู๊ขวัญใจชาวไทยได้อย่างสนุกสุดมันในศึก ONE 167 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่อีเลียสปัจจุบันรั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 5 ของ ranking รุ่นนี้ มีสถิติการชกมวยไทยใน ONE ชนะ 3 จาก 4 ไฟต์ผลงานล่าสุดหวนกลับไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งสามารถเอาน็อกทาอิกินาอิโตะนักสู้ตัวตึงชาวญี่ปุ่นไปได้ในยกสุดท้ายในศึก ONE Fight Night 24 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พร้อมคว้าโบนัส 50,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 1.7 ล้านบาทไปครอง แน่นอนว่าไฟต์นี้ถ้าเดนิสเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ จะทำให้เขามีโอกาสไม่น้อย ที่อาจจะได้ลุ้นชิงบัลลังก์ที่ว่างอยู่ในอนาคต ขณะที่อีเลียสรั้งอันดับ 5 ของ ranking ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียว เพื่อไต่เต้าไปอยู่ในอันดับที่สูงขึ้น อีกอย่างในกรณีที่ก้องธรณีสามารถคว้าชัยเหนือนักรบได้ ก็มีโอกาสไม่น้อยที่เขาต้องถูกเบียดตก ranking ทันที หากพลาดท่าปราชัยเดนิส ดังนั้นไฟต์นี้น่าจะเป็นอีกคู่ที่เดือดแน่นอน เป๊ป กัวเดียโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับทำร้ายตัวเอง โดยใช้นิ้วข่วนใบหน้า หลังเปิดบ้านเสมอเฟเยนูร์ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กัวเดียโอลายังไม่ชนะใครมา 6 นัดติดทุกรายการ โดยล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเฟเยนูร์ดโดยสกอร์ 3-3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่าเกมนี้เรือใบสีฟ้าจะนำห่าง 3-0 ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังก็ตาม จากผลงานดังกล่าวนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนลีกที่มีทีมกุมความได้เปรียบโดยระยะห่าง 3 ประตูจนถึงนาที 75 แต่สุดท้ายไม่สามารถเก็บชัยชนะ นอกจากนี้ผลสกอร์ทำให้แมนซิตี้หาชัยชนะไม่เจอ 6 นัดติดทุกรายการ เป๊ป กัวเดียโอลากุนซือของแมนซิตี้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพร้อมรอยช้ำเลือดทั้งบนหน้าผากและจมูกจนนักข่าวถามสาเหตุ โดยเป๊ปยอมรับว่าเขาต้องการทำร้ายตัวเองจนใช้นิ้วข่วนใบหน้าเป็นที่มาของรอยแผล สมรักษ์ คำสิงห์อัดคลิปเผยอาการป่วยเส้นเลือดสมองตีบบอกไม่เป็นไรแล้วเรื่องจิบจิบไม่ได้โม้พร้อมขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงความคืบหน้าอาการป่วยของสมรักษ์ คำสิงห์อดีตนักมวยทีมชาติไทยฮีโร่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 1996 ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเมื่อวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบล่าสุดสมรักษ์ได้อัดคลิปอัปเดตอาการป่วยโดยเจ้าตัวเผยว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงไม่เป็นอะไรแล้วครับตอนนี้อยู่ห้อง I love you อยู่ในห้องนี้ 3 วันอย่าบอกว่า ICU นะอันตรายเสียวแวบเลยผมเปลี่ยนให้เป็นห้อง I love you เด้ออยู่มาแล้ว1คืน2วันต้องอยู่ให้ครบ3วันแล้วย้ายห้องประมาณวันที่ 28 จะย้ายห้องเดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมได้ยังกลับบ้านไม่ได้รอดูอาการแต่ไม่เป็นไรแล้วขอบคุณโรงพยาบาลบางโพคุณหมอที่ดูแลทุกคนไม่มีผ่าตัดนะครับสมองไม่บวมจิบจิบไม่ได้โม้ขอบคุณครับห้อง I love you นะขอบคุณครับที่เป็นห่วงไม่เป็นอะไรแล้วครับสำหรับสมรักษ์ คำสิงห์จารึกประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาคนแรกของไทยที่สามารถคว้าเหรียญทองในการแข่งขันโอลิมปิกโดยทำได้ในการแข่งขันโอลิมปิก 1996 ที่แอตแลนตารัฐมนตรีสรวงศ์เข้าร่วมประชุมบอร์ดกกท.ครั้งที่ 6/2567 ยกระดับกีฬาสู่ความเป็นเลิศพร้อมเผยผลสำเร็จโมโตจีพีสร้างมูลค่าเศรษฐกิจ 4,759 ล้านบาทนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมการประชุมคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยครั้งที่ 6/2567 โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยที่ประชุมได้รับทราบรายงานผลสำเร็จจากการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ PT Grand Prix of Thailand 2024 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2567 ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีผู้เข้าร่วมงานรวมกว่า 205,343 คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง 14% สร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจรวม 4,759 ล้านบาท ก่อให้เกิดการจ้างงานกว่า 6,939 ตำแหน่งตลอดระยะเวลา 1 ปี และสร้างรายได้ภาครัฐในรูปแบบภาษีไม่น้อยกว่า 300 ล้านบาท นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบการจัดสรรงบประมาณเงินอุดหนุนสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยและสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 รวมทั้งสิ้น 118 ล้านบาท ทั้งนี้นายสรวงศ์ย้ำว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมสนับสนุนการพัฒนากีฬาในทุกระดับตั้งแต่ระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศเพื่อสร้างเสริมศักยภาพกีฬาไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลพร้อมสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืนต่อไป